สวัสดีครับพบกับผมช่อง KBR Racing นะครับผมวันนี้มากับเจ้า รีโว่ นะครับผม อ้าวอ้าวเฮ้ย เฮ้ย ทำไร ฮะ โหนเล่น ไหนโหนดูดิ ฮะ
โหได้แค่นี้เลยพี่
แค่นี้เหรอ โอ้ ว่างมากบ่ ไหนทักทาย เอฟ ซี หน่อยมี เอฟ ซี ถามหา เอา
เพิ่งมาจากสวัสดีครับพบกับช่อง KBR Racing
ช่อง KBR Racing อ่ะเป็นไง
ครับเพิ่งมากลับจากเกี่ยวข้าวครับ
เพิ่งกลับมาจากเกี่ยวข้าวเป็นรถเกี่ยวบ่
ใช่ครับ ไม่ไปช่วยตากข้าวญาติพี่น้องครับ
อ๋อตากข้าว
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาข้าวเข้ายุงเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย ไหนเลี้ยงอะไรผมอันนี้ ไหนเลี้ยงอะไรผมอันนี้อะไรโอ้อันนี้เกงใหม่หรือเปล่าเนี่ย
กินเก้เก้าแล้วพี่
ไหนไหนไหนหมุนหมุนหมุนรอบตัวดูสิ เผื่อสาวๆคนไหนสนใจติดต่อได้นะไหนไหนลองบอกสิสาวๆทำมานี่หน่อยทำมานี่หน่อยบอกบอกสาวๆคนไหนสนใจทักทักมาที่ช่อง KBR Racing ได้นะครับผม
สาวๆคนไหนสนใจช่างเขียวทักติดต่อมา KBR Racing ได้ครับ
ติดต่อได้
ได้ครับผมโทร
อ๋อสนใจคือคือโทรตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
อ๋อคือแบบว่าบอกว่า เออสนใจชอบช่างเขียวอะไรอย่างงี้ก็ติดต่อมาได้เลยตลอด
ได้ติดต่อได้ตลอดครับ
อ๋ออันนี้ทรงผมคือ คือทรงอะไรนี่อันนี้ยังนี่นี่คือเงาะยังไม่ถอดรูปใช่ไหม
ยังยังครับ
อ๋อยังไม่ถอดรูปอ๋อคันนี้เป็นไงบ้างครับ
ทีนี้กระบะกระบะเดิมครับ
คันนี้เป็นกระบะเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ
รีโวครับ
กระบะเดิมรีโวเดี๋ยวนะ โอ้ย้อนแสงอ่ะมาทางนี้ดีกว่ามา ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผมจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับผมกระบะเดิมโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเป็นยังไงบ้างครับช่างเขียวอ่ะเดี๋ยวให้ดู เนียนๆไหม
สูตรเดิมของอูเราทำครับพี่
สูตรเดิมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
ก็เหมือนเดิมอะเนาะ
เหมือนเดิมพี่
มันเหมือนเดิมเลยนะนี่ เฮ้ยทำแล้วยังนี่
ทำแล้วทำแล้วพี่
ทำแล้วเหรอ
ทำแล้ว
อ๋อ ดูนะครับสังเกตพวกเส้นพวกสายตรง เนาะแล้วก็ไหนสังเกตได้ไง
ก็
ลงตรงไม่ตรงดูตรงไหน
เนี่ยตรงนี้พี่เห็นไหมไอ้ลูก
ตรงไม่ตรง
ไอ้ลูกยางนี่เนี่ย
ตรงไม่ตรงดูลูกยางใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับ
ใช่ลูกยางเนี่ย
เป๊ะ
ลูกยางเนี่ยตรง
นี่ เป๊ะโอเค สีสีผมพ่นให้แล้วนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มันล้างพวกคราบเนี่ยรถรถลูกค้าจะมีแบบคราบแดงๆเนี่ยเยอะมากเลย เหมือนถนนแบบแดงๆอ่ะ เอาเท่าที่ได้นะครับผมผมพ่นให้แล้ว แล้วก็อะไรเอ่ย ก็ไม่มีอะไรจะรีวิว <laughs> ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้ว
เหมือนเดิม ถังเนียม
<laughs> ถังน้ำมันอลูมิเนียม
ใช่ครับ
ได้พ่นสีให้ลูกค้าไหมนี่
ถังหมด
ไม่พ่นสีช่วงล่างนี่
พ่นให้หมดเลยพี่
โอเค
พ่นหมดพวกแหนบอะไรก็พ่นให้หมด แหนบคาซี
แหนบ เปิดเปิดถังยังไง ถังน้ำมันเปิดที่เดิมไหมเนี่ย
ที่เดิมที่เดิม
เวลาจะเติมน้ำมันก็แบบเดิมใช่ไหม อ่ะเปิดดูสิ โอเค อ๋อ อยู่ตรงนี้ที่เดิม โอเค ไม่มีอะไร พื้นพื้นแล้วก็ไงต่อ ถังน้ำมันติดพื้นไหมเนี่ย อ๋อ ถังน้ำมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ไม่มีติดพื้น อ่า นี่ครับ อลูมิเนียม แล้วก็ยังไงอีก ลงตรง ลงตรง โอเค เอา ยกดั้มหน่อยสิ ดูหน่อยสิ ก็ใช้งานปกติเลยนะครับผม ขึ้นลงปกติแล้วก็ น้ำมันอะไรก็เติมที่เดิมปกตินะครับ อืม น่าจะลูกค้าเอาไปขนข้าวครับคันนี้ โอเค อ่ะ ถังน้ำมันอลูมิเนียมก็เป็นใบนี้ อ่า เดิมๆนะครับ ใครเชื่อมนี่นะเขียวอ่ะ
ครับผม
เชื่อมเองเลย
ครับผม
อันนี้ปรับไฟเท่าไหร่
ในห้า
ปรับห้าสิบ
ใช่
อ๋อ อืม ฝีมือดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย ตะเขียว ทำไมฝีมือดีขึ้นเยอะจังเลยอ่ะ อืม เอ้า ไม่มีอะไรละ ลง เหมือนเดิม คือการนั่นละ อืม โอเค นะปิดประตู นี่ให้ดูรอบๆนะครับผม ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผม จาก อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอาคันนี้มาทำนะครับ คันนี้ลูกค้าเอามาวันที่ยี่สิบแปดเช้า วันนี้วันที่ วันนี้ที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ เสร็จมาตั้งแต่เมื่อเที่ยงแล้วนะฮะ พอดีถ่ายรีวิวตอนนี้ก็บ่ายสาม นะครับผม สามวันครึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อย มารับรถได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับ ส่วนเรื่องต่อดั้มนะฮะ เนี่ยช่างกลับมาแล้วนะครับ ช่างยุทธช่างเขียวกลับมาจาก ตากข้าวแล้วนะครับ ก็เริ่มรับงานแล้วนะฮะ แต่ก็ปีนี้จะรับอีกแค่ไม่กี่คันแค่นั้นนะครับ จะเคลียร์ให้หมดก่อนปีใหม่นะครับ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีปลายปีนี้ติดตามคลิปดีๆนะฮะ จะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมสำหรับพวกรถเอ่อรถรุ่นใหม่นะครับ มันจะมีรุ่นใหม่อะโตโยต้าแชมป์อะที่เพิ่งออกมาใหม่ใช่ไหมครับ เอ่อผมได้เขียนแบบเฟรมออกแบบอะไรเรียบไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจดจัดโปรโมชั่นคันแรกนะครับ ใครจะเป็นคันแรกนะครับที่ติดตามนะครับ พอดีพี่ พี่ผมเขาพี่พี่พี่ที่รู้จักนะครับ เขาออกคันแรกนะครับ เป็นคันแรกของสุรินทร์เลยนะครับ ผมจองแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอรับรถกันแล้วก็ผมก็จะเอามาดูนะครับ ส่วนแบบผมเขียนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าแบบโตโยต้าแชมป์คือจะใช้พื้นฐานเดิมของคัสซีวีโก้แต่จะแตกต่างช่วงข้างหลัง เรื่องความกว้างเรื่องฐานล้อนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะคือผมเขียนแบบเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวรอ confirm อีกทีว่าจะแบบมันจะโอเคไหม ถ้าแบบโอเคก็ผมจะรับติดตั้งนะครับสำหรับรุ่นใหม่กว่ารีโวนะครับ เป็นโตโยต้าแชมป์นะครับ ใส่ดั้มนะครับ กระบะเดิม คันแรกมีโปรโมชั่นแน่นอนนะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับ เรากะจะทำโชว์เลยนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไร โอเค ขอลาไปก่อน เขียวมา มาบอกลา เอฟ ซี หน่อย ผมผมผมกลับมาแล้วใช่ไหมครับสำหรับสาวๆที่สนใจช่างเขียวนะครับ ก็โทรมาติดต่อได้นะครับ จะเอาไปทำปุ๋ยหมักทำเอ่อพวกเดินรากพวกอะไรเงี้ยเอาไปทำปุ๋ยทำอะไรก็ทำได้นะครับ ผมสนใจก็ติดต่อได้เนาะโอเคไหมฮะช่างเขียว
ดีครับ
โอเคครับ ก็อยากเจอคนที่อะไรรู้ใจ
แม่นแล้วครับ
แม่นแล้วอ๋อต้องการอายุเท่าไหร่ครับ สาวๆที่จะติดต่อได้ นักศึกษาเหรอ
โอ้ยนักศึกษาไหวๆแล้วพี่
ไม่ไหวเหรอกำลังไปกำลังติดเลยนี่ ติดคุกอ่ะ
ติดคุก
อืมอ่ะโอเค บอกลา เอฟ ซี ได้ครับ
ขอบคุณที่เชื่อใจอู่ KBR Racing ครับ ถ้าใครสนใจทำกระบะเดิมกระบะใหม่
ก็
ติดต่อมา KBR Racing ได้ครับ
โอเค
ทีมงานคุณภาพอยู่แล้วครับ
ทีมงานคุณภาพ
ครับ